เออกดทางขวาเปาทางขวามันมีเป็นแบบเพื่อนเล่นอยู่ไหมมันโชว์ไหมว่าเพื่อนเล่นอยู่
มันขึ้น available party
เออนั่นแหละแล้วก็กดตรงไอ้นี่เลย กดตรงรูปเซิร์ฟเวอร์มันจะเป็นแผ่นๆที่เป็นรูปเซิร์ฟเวอร์
กี่คนเล่นในกี่คน
ไอ้สัตว์
ตอนนี้5คนแล้วครับ
ต้องลง Easy Anti Cheat เหรอครับ
ไม่แน่ใจว่ะแทนแต่ว่ามันลองกด anti cheat
มันจะลงให้อัตโนมัติตอนเราติดตั้งครั้งแรกอะ
auto แล้วเหรอ
อ๋อสีส้มสีอันนี้มันว่ะโอ้ยมีบอสข้างหลัง
ส้มคือเพื่อน ถ้าเป็นเพื่อนร่วมทีมธรรมดาจะเป็นสีเขียวแต่ว่าของเรามีแต่เพื่อน Steam มันจะเป็นสีส้ม
ผมพันแผลตัวเองไม่ได้คืออะไรวะเนี่ย
เพราะ Steam มันสีส้มเหรอ
ใช่เพื่อน Steam เป็นสีส้ม
ตอนแรกก็ยิงยับเลยเมื่อกี้
แน่นแน่นจัดอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อันนี้เข้า Unity ละ
โอเค แสดงว่าแท็กเข้าได้ใช่ไหม
มันขึ้น Unity แล้วมันก็น่าจะขึ้นจอแดงอยู่
Thank you
รอก่อนนะ
นี่แบบ ยกคนขึ้นบก
Warning เนี่ยเหมือนเดิมครับ
ค้างเหรอเองกด space bar กดอะไรสักอย่างดิ
มันคือบั๊กอะไรทำไม
ฟังแล้วมันก็ไม่เข้าใจ
เนี่ยมันก็ connecting อยู่ to master server แล้วก็จุดๆข้างล่างอยู่นะ
เน็ต AIS ป่ะเนี่ย
โอ้โฮโลแกนโคตร
นะ โอ๊ยเอ้าอะไร
ผมก็ AIS
มันติดตั้ง auto แล้วใช่ปะไอ้ easy
แสดงบนตึก
รู้สึกแล้วครับ
โอ้ผมเพิ่งเดินชุบมาล่วงต่อ
เฮ้ยมาเกิดที่ผมได้นะคนเต็มเลยวะ
เนี่ยผมเข้าปาร์ตี้ได้นะแต่ผมไปต่อไปอะไรต่อไม่ได้เลย
จอยปาร์ตี้
มันบอกว่า fix for me what pause my internet filter then it work again ให้ปิด firewall ช่วยเองรีคอมเปิด restart router หนึ่งทีดีกว่าวะแทน
รีคอม
เนี่ยมันบอก I just bought the game has no zero ให้ restart คอม อ๋อเอาแป๊บนึงอย่าเพิ่งมันบอกว่าโดนบล็อกมันบล็อกโดย firewall อ่ะ เองลองไอตอนที่แบบพอเข้าเกมมันถามว่า allow เกมนี้อะไรพวกนี้เองได้ไปกด no อะไรเปล่าแทน ใครเก่งคอมช่วยแทนมันนี่หน่อยเดี๋ยวครับไอตรงแบบ เรื่องเซิร์ฟเวอร์ ไอเรื่องนั้นนะครับเรื่องอะไรวะเรื่อง firewall อ่ะ
ผมกดเข้าปาร์ตี้แล้วใช่ไหมแต่มัน
ใช่
มันเนี่ย
เองไม่ได้กดเข้าปาร์ตี้เองกดเข้าเซิร์ฟเวอร์เว้ยเห็นข้างบนมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์
มันขึ้นแค่ available
เป็นเปาซาดออกปาร์ตี้
แล้วมันบอกเพื่อนไหมว่าไอ้มันบอกไหมว่าเพื่อนเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนอยู่
ไม่บอก มันขึ้นแค่ว่าขึ้นปาร์ตี้เฉย
ถ้าไม่ได้บอกเปาไว้นี่เลยเว้ยเปา เปล่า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 
เดี๋ยวนะ พี่กด tab เอางี้พี่กด tab เซิร์ฟไหน
ใช่เซิร์ฟอันเซิร์ฟสองอันต้า02
อันต้า02
จบแล้วเหรอ
จบ
แพ้แล้ว
อ๋อโอเค
แป๊บนึงนะมันจบเซิร์ฟเวอร์พอดีแล้วมันจบเซิร์ฟเวอร์พอดีเดี๋ยวรอมันพอมันรีเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะนี่อาจจะหาย
เนี่ยชวนตอนนี้ชวนกันมาเต็มเลยเนี่ยมีด้วย
ส่วนของแทนต้องไอ้นี่ว่ะของแทนน่าจะต้องแก้เปิดปลดบล็อก firewall อ่ะ
เขาเรียกว่ารวมพลปาร์ตี้
คนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
โคตรเยอะ
อ่ะแทนแชร์จอ
ให้พี่
แทนไม่แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปช่วยแทนแป๊บนึงแทนแชร์จอ
แทนพี่คุณแทนน่าจะรีคอมมั้ง เอายับเหรอ
ด่านไหนดีเนี่ย
โอ้ random เลยอะ
เออผมจะถามว่าถ้าเกิดผมอยากจะจอยด้วยอีกคนคือ
ได้เลยแต่มันต้องแยก squad แล้วมัน squad มัน
อ๋อเต็ม
หมดแล้ว
สอง squad แต่มาอยู่ฝั่งเดียวกันได้
เอาเปล่า
เอา random
แค่อยู่ทีมเดียวกันก็ได้
ว่า เห็นเยอะๆแล้วแบบยัดที10คนเลย
มันได้แค่แปด
ผมผมย้ายไปเล่นรถทุบฮอก็ได้
ไม่คือจริงเราทำสองปาร์ตี้ก็ได้นะแต่อยู่ทีมเดียวกัน
ใช่ทำได้ทำได้
ผมมาว่าผมเข้าได้ปะ
งั้นผมไปเล่นปาร์ตี้รถก็ได้
ถ้าผมเล่นพลาดอะ
ไม่เป็นไรครับมันไม่มีผลหรอกมันต้องดูภาพรวมของทีม
FPS
FPS ถ้าเล่นล่าสุดก็ เซียนโกที่มันเป็นCS2นะตอนนั้น ฮะเราลงยังไงวะ เดี๋ยวดู loadout ก่อน อ๋อเปลี่ยน
นกเล่น Battlefield ด้วย
โอเค อันนี้
ตอนนี้พวกผมอยู่ทีมอัลฟากันอะ
ครับ เดี๋ยวผมตามไปพี่ เดี๋ยวผมจัด
แต่ว่าอัลฟาน่าจะเต็มแล้ว มีใครจะสร้าง squad ใหม่ก็สร้างได้เลยนะ
อ๋อแม่งโอ้โหแม่งต้องปลดล็อก attachment เป็นในนี่เลยนี่เป็นคิวนี่นะนับคิวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค โอเค นี่น่าจะลำบากไหม
เฮ้ยนั่งซ้อนมอไซค์ใคร
เรา เดี๋ยว ทีมอัลฟาใช่ไหมโอเค
น่าจะเต็มนะ
มัน
ต้องเตะเตะคนออกอะ
ปิดในกม
มีใครที่ไม่ใช่แก๊งเราปะไอ้ GMN1 นี่ใช่ไหมนะคุณบอสเขาเป็นหัวหมู่อะต้องให้เขาจัดการ
ไอ้เด้เออ
เออต้องดู
อุ้ย
เอ้ย
เหี้ย
อยู่ไหนวะผมลุกออกแล้ว
ไออยู่ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้อยู่
สี่แหวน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 เอ้ยใครชนกันแล้วอ้าเราถัง
อันนี้
ไอยอยู่ที่ไหนกันอ่ะ
อยู่อัลฟาครับเป็นหลัก
ว่าเอ้ยผม
สะพานขาด
ทีมกันปะเนี่ย
โอ้ย
ผมมีทุกทีมป่ะเนี่ยผมโดนสุ่มย้ายมาอีกทีมไปเนี่ย
อยู่อเมริกา
สลับได้
เออใช่ผมอยู่รัสเซียนะผมว่าอยู่
สวิตช์ทีมได้
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ESC ใช้ทีม
master server อยู่อะพี่
ลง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 
อยู่ฝั่งใครเนี่ย
เอาแล้วเป็นผมมาทีมเนี่ย
ถ้า connect to master server แทนทำอันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งเห็นเขาบอกว่าอะไรวะ
อุ้ยเชี่ย
อเมริกาที่เต็ม
ตรงไหนพี่บอกมาเลย
บอกว่า with Wi-Fi setting อะ
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งยิงลง
Wi-Fi setting เนี่ยนะ
เองลองกด disconnect Wi-Fi แล้วก็ต่อใหม่ได้ไหม
ผมไม่ได้ Wi-Fi ดิผมแลน
ถอดสายแลนแล้วก็ต่อใหม่ได้ไหมหรือ restart คอมจริงๆเลยสักรอบหนึ่งเพื่อนน่าจะจบละ
ก็รีไปแล้วรอบนึง
รีไปแล้วเหรอ
ติด
ใช่
ติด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 
เออ
โอ้ไม่จำ
VPN อะไรปะ
ไม่มี VPN เครื่องผมอะ
โอ้ไม่จำแล้วเลยเหรอไปทางไหนได้ไหมเนี่ย
มา
ยิงกดยิงกดยิงกด
ขวาขวาทางนี้ได้
Following the step of this guide to change your DNS, change manual and put 1111 for the first section.
เฮ้ยข้างหลังเชี่ย
แล้วใส่101
โอ้ลงลงลง
มีฮอมีฮอมีฮอ
อะไรนะพี่บอส
เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์นี้ให้
คุณนุก
เฮ้ยฮอระเบิด
ข้างหลัง
เองไปแก้ DNS อะไรบ้างแทน
ข้างหลังข้างหลัง
NS อะไรอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ส่งไอ้นี่ให้
ผมไม่อยู่ในตีอะตีเต็ม
VPN
เออเดี๋ยวพี่เตะคนให้
VPN เนี่ยเหรอฮัลโหล
แป๊บนึงแป๊บนึงแทนแป๊บ
ได้ได้
พี่ส่งให้ใน Messenger แล้ว
โอ้ยเอากระสุนโอ้ย
เออของกูล่ากูล่าเตรียมตัวเข้าหมู่อัลฟานะพี่จะเตะคนออกนะ
เดี๋ยวขอชุบตัวเองก่อน
เอ้ยกดผิดนะ
เตรียมตัวนะ
นี่อยู่หลัง
อ่ะฮะอ่ะ
เอ้ยผมโดนยิงแล้ว
เตะคนออกแล้วเข้าเลย
พอแล้วพอแล้วที่เจมมี่กดล็อกมาคอได้นะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามเรา
แล้วถ้าล็อก squad แล้วเพื่อนจะเข้าได้เปล่า
ก็กดเชิญได้เนี่ย
เข้าตี
นี่แน่ RPG กู
โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ล็อกสควอดแล้ว
ไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
จะตายแล้ว
คือผมไม่รู้ว่ามันเหมือนเกมสควอ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
หรือเปล่า
โอเคผม
เหลืออีกหนึ่งสล็อตตอนนี้เหลือหนึ่งสล็อต
อ๋อถ้าคนในปาร์ตี้มันจะเห็นเป็นสีชมพูใช่ไหม
แล้วผมจะลงจากตรงนี้ยังไง
สีม่วงๆเลย
ของผมไม่ได้อยู่
อุ้ยตายตาย
อะไรยิง
นี่ไง
จะบอกว่าผมกำลังจะโหลดเกมนี้
เจอพี่บอส
ของแทนเข้าไม่ได้ใช่ป่ะ
อุ้ยโดดไม่ขึ้น
แทนเข้าได้ยังไอที่มันให้เปลี่ยน DNS อะไรของมันอะ
ยังไม่ได้
มา
อุ้ย
แก้เป็น1111 something
ผม Windows 11อะดิ
เออ
โอ้โหยิง
ไปไป
โอ้ยชุบหน่อย
เอ
เอ๊ะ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 
พี่แป๊ะชุบหน่อยเขาชุบ
ไหนวะ
กูล่าลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาก็ล้มแล้วลุกขึ้นมาก็ล้มแล้ว
มันตรงนี้
อ๋อลุกขึ้นมาก็ล้มแล้ว
ผมว่าด่านนี้น่าเล่นบ้องนะ
มันดักอ่ะ
นี่ดึง
ได้เรียบร้อย ผมว่าเกิดใหม่ง่ายกว่าไหม
มันอยากไปเกิดที่อื่นมากเลย หาทางลงตึกไม่เจอ
ผมใช้บ้องอยู่
ผมขออยู่บนตึกแล้วกันผมเป็นสไนอ่ะ
นี่ไอตัวบ้องไอตัวสไนตายไปแล้ว
เป่าซ่าดีกว่า
พี่แบ็คพี่แบ็คพี่แบ็คยิงหน่อยผมอยากเกิดสไนไอ้มัน
กระสุนไป กระสุนไป
เกิดได้ไหม
ได้ละ
โอเค
มันมาจุดเกิดได้เหรอวะ
บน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 มีคนขึ้นตึกมีคนขึ้นตึก
อุ้ยเฮีย
มีคนขึ้นตึก
ต้องการกระสุนน่ะ
มีเพื่อนเราอยู่บนตึก
พี่แบ็คพี่แบ็คจุด
เมื่อกี้ผมเห็นคน มันขึ้นบนตึกอะ
เราบุกเอดีกว่า
ไปเอไปเอไปเอ
ดูข้างบน
ตอนนี้
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
คนยิง
พี่บอสพี่บอส
เอาบ้องใส่ครับผมครับผม
ตรงนี้มันเนี่ยผมดูไม่เป็นอ่ะ
เอาเอาเอา
เออช่วยแชร์จอหน่อยแชร์จออีกรอบหนึงกัน
ไอ้เหี้ยจะโดนตายหายแล้ว
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวนะมันหมอบยังไงนะ
มีได้ปะ
หมอบกันเลยนะพี่
ผม
สไนอ่ะ
โอ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมอบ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 
ครับใช่
มันไม่เห็น
หมอบกันเลยนะ
อย่าเพิ่งแทนกลับไปก่อนอันเมื่อกี้ขอดู
มันอยู่เยอะมากเลยเราสู้ไม่ไหว
เอ
น่าจะตัว
อันเนี้ยแทนต้องเลือกเป็น
แซดปะ
private network นะแทนต้องเลือก private network ต้องติ๊กถูกเป็น private
ตัว Z หรือตัว C
ใช่ ใช่แล้วอันเนี้ย
แค่นี้เหรอ
แล้วแทน
นอนนะเพื่อน
เดี๋ยวลองแค่นี้ก่อน
โอ้ย
ลองแค่นี้
ข้างล่างเต็มเลย
เกมเปิดอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วมันไม่ออกจากเกมก่อนเหรอวะแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออได้ยุได้ยุโอเคไปไป
พันแผลก่อน
มันแผลมันแผลพี่
บนตึกบนตึก
โอ้ยอยู่กับพี่บอสโอเค
มาพี่ถือบ้องอยู่
มีมันตึกเทียบเลยเนี่ย
โอ้ย
มันตึก
ไอ้ข้างล่าง ไอ้บนตึกผมไม่กลัวเลยผมเอาบ้องยัดกำแพงได้
แตก
ตุยแน่นอน
ทำไมต้องเป็น private อะครับแต่ public แค่นั้นอะ
ไม่ private ดีกว่า มันหมายถึงว่ามันถามว่าไอ้ network ที่เองอยู่เป็น network แบบเป็นของสาธารณะหรือเป็นของบ้านตัวเอง ก็เลยต้องเลือกเป็นของบ้านตัวเอง ถ้าเรื่องของบ้านตัวเองไว้ไอ้พวก firewall มันจะหละหลวมป่ามันจะปล่อย มันจะไม่ strict ให้เครื่องอื่นเข้าถึงเราอะไรพวกนี้แต่คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวนั้น
โดนเกม
มันต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เหรอ
เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์หลักไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ ตอนนี้ไม่ได้
โอเช็คคนด้วยเผื่อมี
เหมือนเดิมพี่บอส
เออ
ปีนก็ได้
อ่ะงั้นขอดูตรงเมื่อกี้ใหม่แชร์จออีกรอบนึง
อุ้ย
ไม่ค่อยรู้เรื่องคอมนะ
ผมว่าโง่คอมครับ
ต้องให้คุณแบ็คช่วยอ่ะ
ไหนอ่ะ
ต้องปรับ DNS อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้คุณแบ็คดู
ฮะโดนชุบจากอะไรกับมันดาดฟ้า
เนี่ยลิงก์เนี้ยลิงก์เนี้ยเห็นเขาบอกมีการให้ปรับ DNS อะไรสักอย่างอ่ะแชร์จอ
บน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 
โผล่หัวไม่ได้เลยอะ
โอ้โหเรียบร้
โอ้
อย
ย
โอ้โหเฮีย
อันนี้ Windows อะไรครับ 11 ใช่ไหม
ครับ
โอ้ work หลายคนเลยอะ
ว่า
เกิด
อยู่
Change your DNS server อ๋อ ก็แค่ change network adapter นี่หว่า อ๋อโอเคแทนแชร์จอใช่ไหม
แชร์จออยู่
จากบัตรไปทางซ้ายที่เขียนว่า Network Adapter Setting
โอ้โห
อ่าฮะแล้วที่สายแรกเองที่มันคลิกขวาเป็น property
ยิงนัดเดียวตาย
property
ทำอะไรกันบนหลังคา
แล้วก็ IPv4
ลงตึก
property ถูกต้องแล้ว property อันล่างไม่อันล่างเนี่ยเขาให้เป็น1 1 1 1 1 4ตัวข้างบนแล้วก็1 1 1 1.1.1.1 แล้วก็ 1.0.0.1
Damn off my back.
กดโอเค
ลงมา
โค้ดลองเข้าไปที่ปิดใหม่
โดดลงมา
ไม่ออกจากเกมก่อนวะ
ลุกขึ้นมา
เอาม่วงยัดเลย
Alternate F4 ก่อน ออกจากเกมมาแทน
ช่วยหมอด้วย
โหลดเอ้าทำไมชุบไม่ได้
เตะอยู่ได้อยู่ได้
คือ
โอ้
แค่นี้เองเหรอ แล้วมันมีผลอะไรกับเล่นเกมอื่นมาเนี่ยอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
จะชุบยังไงอ่ะ
โดยหลักการแล้วไม่มีครับ มันแค่เปลี่ยนเส้นทางที่มันวิ่งผ่านตัว node ของ network มันเฉยๆไม่มีปัญหา
เห็นไหมมีโปรแกรมเมอร์คอย confirm ให้ ถ้าเป็นผมผมจะตอบไม่รู้อ่ะ
จุ๊บหน่อยจะตายแล้ว
มันเหมือนปกติเราขับรถทางปกติอะแต่พอเปลี่ยน DNS เหมือนเราเลือกเส้นทางที่เราจะไปไว้เรียบร้อยแล้ว เหมือนเราขึ้นทางเดือดทางด่วนอะ
ทางเดือด
non response ว่ะ
เออใครมาไอ้เหี้ยอะไรวะ
คนล่าหมี
จอแดงเหมือนเดิมครับ
ใจเย็นๆดี กดปุ่มอะไรสักอย่างได้ไหม กดตรงชื่อทางขวาในปาร์ตี้อ่ะตรงเพื่อนอ่ะเออ แล้วกด play เออกดอันเนี้ย
คนมันอยู่ข้างนอกคนอยู่ข้างนอก
ได้ปะ
ได้แล้วอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ได้แล้วอ่ะ
ไอ้
อุ้ยเอ้า
ไม่ตอนแรกมันไม่ได้จริงๆพี่บอสตอนแรกมันไม่ขึ้นอันนี้มาเลย
สีวะ
ลุกหน่อย
ไม่ขึ้นทางขวาเลยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลุกหน่อย
มันขึ้นทางขวาขึ้นเคาน์ตี้แต่ไม่ขึ้นในตัวเพย์เมื่อกี้
เอ้า
อันนึงอันนี้มัน reserve slot
มัน smoke ก็ได้มองแล้วไม่เห็นเลย
reload สิ reload
หายหมดเลยถูกเลย
พี่ต้องเตะออก
ใต้บันไดใต้บันได
เอาพี่โอมาแล้วพี่โอ
ไม่คือตอนนี้ผมเองยังเข้าไม่ได้ปะ
เข้าไม่ได้ครับ
ใครมัน smoke อะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะ
reload reload
ต้องรอสล็อตว่างอะ
เพิ่งลง
พี่ว่ามันมีปัญหาว่าแทนมันเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้จริงๆอะยังปัญหาเดิม
อ่ะยังเซิร์ฟเต็มมันเนี่ยตอนเนี้ย
เซิร์ฟไม่เต็มครับ
ตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ละ
เซิร์ฟไม่เต็ม
no scope
ลอง re คอมเลยก็ได้
ดีไปแล้ว
ไม่ไม่
อันนี้ re หลังเปลี่ยน DNS อะครับ
โอเคครับ
ถ้าไม่ได้ลองต่อเน็ตมือถือเล่นไหม
แทนทำไมเองไม่ปิดเกมก่อน
ต่อ Wi-Fi มือถืออะ
เปิดเกมค้างแล้วค่อยตั้งค่า
ของคนเขาไม่รู้ ไม่ผิด
ใช่
อุ้ยขี้ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลัง
โอ้ ล้มครับล้ม
200ศาสตร์
ผมที่ถือบ้อง
ผมล้ม ผมล่วง
นะก็ต้องลุกขึ้นยืนขึ้นใหม่ให้ได้
ล่วง ไม่มีใครชุบ
ตูนบอก
ร่วงหัวล้านเลย
ผมร่วง
เริ่มปลูกผมครับ
มีผมไม่ปลูกครับผมร่วง
เพื่อน
โอ้ย7 เมตร
ตายต่อ
เพื่อนชุบเตยเพื่อนฮัลโหล
ตายเลย
ฆ่าหนึ่งตายเจ็ด
ถ้าจะกดคุยกับคนอื่นกด V นะครับ กด V ค้างคุยกับคนอื่นได้
ถ้าผมร่วงใช้โทน้ำครับ
ฮะ
ครับใช่ใช่
หล่อเหลาเลยไอ้เฮียหล่อเหลาเลย
โซนาร์
โอ้ข้างหลัง โอ้ไม่ไหวเยอะจัด
เฮ้ยผมได้ Humvee ติดปืนกลนี่ Humvee รีโมทใครจะมาเป็น gunner มา
มา
มันมีข้างหน้า
ตำแหน่งไหน3หรือ4
เออตำแหน่ง4ครับ Humvee รีโมทตำแหน่ง4
โอเค
ช่วย
คนนั่งด้วย ถ้าบึ้มก็ตายทั้งคัน
NQ ทาลิเบน
บีโดนยึดอะไปบีก่อนไหม
ไอ้เฮียด้าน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 หน้าคุณแบ็คคุณแบ็คบนหัว
บนหัว
มันหายไปแล้ว
ชั้นหลังคาบนหลังคาเมื่อกี้
มันไม่เห็นนะต้องถอยต้องถอย
เบรกไม่ดีรถเบรกไม่ดีใจเย็น
บอกให้เปิด ABS
มันเลยกี่ หรือว่าเราต้อง
มันหายไปแล้วอะผมว่าไปดีกว่า
กดแท็บ มันหายไปแล้วน่าจะเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วมั้ง เหี้ยตัวข้างผมมีหนวดด้วย
เหมือน C ยังไม่เคลียร์นะที่ยังมีคนอยู่
เราก็ไปยึดบ้านมันเลยครับไปดีดีกว่า
ไปดี
เอ้ยเย้ย วิ่งเลยกูคราวนี้ยาวเลยใครขับรถอยู่อะ
ผม
มารับที
ใครจอยกับปาร์ตี้มา
ไอ้เหี้ยรถรีโมทเหมือนกันนี่หว่า
โอ้แตก
ระวังระวังแตกนี่คืออะไรมันตายมันรีโมทโอ้ยรถถัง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 
พี่นุ๊กผมจอยผ่าน
ตายหมู
น่าจะได้นะ
ได้ครับ
พี่นุ๊กกับรถ
ยังมีปัญหาเดิมครับ
จอยปาร์ตี้โอ้โห
แต่มัน
ที่ว่า
เดี๋ยวก่อนปัญหาเดิม
จริงๆมันมีเทคนิคง่ายๆแล้วแทนบางทีแค่ปิดเปิดเราเตอร์ใหม่ก็หายนะพี่เคยเป็นหลายรอบแล้ว
เปิดเป็นเราเตอร์นะ
ไม่เดินไปเสร็จไปถอดสายเราเตอร์ออกอะ
ผมที่เข้ามาเกมนี้เลยที่ไม่รู้เลย
แต่ตอนนี้สลันเข้าหมู่มาแล้วป่ะแทนคนสุดท้ายเต็มแล้วอ่ะ
อันเนี้ยครับคุณ มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นจอตรงเนี้ยมันจริงๆมันได้ปะ
ไม่ได้แทนพี่ว่าไอ้นี่ชัวร์กว่า มันเราเตอร์แหละแทนปิดเปิดใหม่
ตัวล่างนะ
เออ
ตัวหลักเลยต่อ
ทำไมปิดเปิดเราเตอร์ก็ลองต่อเน็ตมือถือเล่นนะ
ข้างหลัง
เออถ้าตอนนี้เรามือถือเล่นได้ก็คือนั่นแหละเราเตอร์มีปัญหาชัวร์
ที่เหมือน IP อะไรมันตรงชนกันปะ บอก
บางทีเราเตอร์แค่ restart นะครับ
เฮ้ยซ้ายหลัง
ไม่เกิดไม่ได้สักคนเลยวะ วิ่งแยกๆกันหน่อยเกิดไม่ได้
อยู่ในบ้านในตึก
แตกดิ
เฮ้ยหลัง
หน่อย หยิบบ้องไม่ทันอ่ะ
ไหนวะ เลข3ครับ ครับคุณนก
คุณนุกบอกเล่นไม่เป็นนะครับเอ้ยคุณนุกคน refund เกมฆ่าได้เยอะสุดในทีมอะ ฆ่าได้เยอะสุดในหมู่ไอ้คนอื่นในหมู่
โอ้ย
อันนี้เขาบอกว่า server rule อ๋อต้องอังกฤษใช่ไหม server rule
เอออ่านเฉย
แม่งแบบพาดหัวสีแดงซะน่ากลัวเลย
แม่งเยอะจัด
แบน
เออ
โคตรน่ากลัว
อันนี้ผมต้องไปลงไหนอ่ะ
ฮะ
ไม่เลือกเลย
มันเกิดตรงจุดสีส้มๆมันเกิดได้หมดเลย กดสีส้มมันจะมีชื่อคนอยู่ เออ
มาลงกับพี่บอสแล้ว บนพี่บนพี่
โอ้ย มันเกิดกลางทุ่งแล้วเนี่ย
ยึด ตึกอ่ะมันยึดตึกมันยึดตึก
แต่มันมีที่ให้ปีนด้วยแล้วผมก็ปีนโดยที่ไม่มีใครยิง
ใครพี่พ่อตึกวีตึกกันอ่ะ
เฮ้ยทำไมหัวหมูเราไปอย่างนั้นได้อะ
ไอ้เหี้ยมันก็ปีนขึ้นมาเรื่อยอ่ะ
ก็ตาม
แล้วก็ไม่มีใครห้ามกูเลยนะ
ตามไปตามไปอยู่
อันนี้อยู่ G หรือ B อ่ะ
เอ้ยรถศัตรูนี่หว่า
ศัตรูมันอยู่ทั้งหมู่เลยเว้ยไอ้เหี้ยศัตรูอยู่ทั้งหมู่เลย
โอ้ยข้างบนกระสุน reload M4 reload
เฮ้ย
นี่ขึ้นมากระสุน M4 reload ขึ้นมาจากแม็กโทน่าเขาอ่ะ
คุณไวมากอ่ะ
ขึ้นมาจากแม็กโทน่าเขาอ่ะ
วางยังไงวะคือผมจะ drop ตัวเองไปยังไงวะ
ตอบมาแล้วมึง กด spacebar เข้าได้ยัง
ไปบ่า
อ่ะเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วไอ้หนุ่ม
บอกให้รีเราเตอร์ตั้งแต่แรก
แล้วกูไม่
ท
แล้วกูมาอยู่เรือใครเนี่ย
ำกูนี่แหละสลัน
เอาอันนี้พี่ข้างๆเลยพี่อ่ะ
เออกูขับอยู่เนี่ยเออ
ยังไงต่อครับ
ยังไงต่อใช่ไหมก็เข้าเกมเลยครับ แล้วก็ไปวิ่งเล่นแถวนั้นก่อนสักคนสักพัก
ผมทำอะไรวะ ผมเป็น
เออผมอยู่ ตรงเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์
ปิดไมค์ในเกมได้ปะเนี่ย
ปกติมันไม่พูดอยู่แล้วครับ ปกติไม่พูดอยู่แล้ว
จะพูดแค่ตอนเราตาย
แล้วภาษาอันนี้ภาษาในเกม
ขอพ่อย่างยี่เช่
ใช่ครับ
โอ้ย
ว้าว
เล่นด้วยกันได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ออกจาก
โอ้
ใช่
รถถัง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 
เซิร์ฟเวอร์อีกคู อ่ะ loading level
PR
มาแล้ว
มันออกจากรถยังไงอะ
F กด E ดิ
F
F F
ทำไมพวกพี่ไปอยู่
เหี้ยนี่เพื่อน
ตอนแรก
ศัตรูนี่หว่า
กด F กด F กู sorry กูตั้งมันเป็น Battlefield มึงกด E
โอ้
บอลระวังรถถัง
ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหน
เฮ้ยแล้ว
เดือดเบิ้งวางมาก
ไอเรื่องตลกคือมันแทงเข้ามามันเตะกูล่าจากหมู่อะ
อ้าว
กูล่าไม่ได้เข้าปาร์ตี้เหรอวะ
เข้า
ไม่กูล่าไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้อยู่ใน
เราเด้งออกเราเด้งออกไปเยอะเราเด้งออกไปเยอะ
เออ
ตอนนี้อยู่ไหนกันนะครับ
เองอยู่ในหมู่เองไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เว้ยกูล่าเองออกจากนี่เลยเองออกจากเกมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเองกด join party
เซตตึก
มันจะเตะใครอ่ะ
มันกดเกิดกับเพื่อนได้อะกดเกิดกับเพื่อนได้
ถ้าจำไม่ผิดไม่มันเหมือนกับหมู่หนึ่งมันได้12คนเลยนะเพื่อนเล่นอ่ะ
ATV ATV
รถ
วะ
อ้าว Party is no longer wait or full
อ้าว
Party full ไม่เป็นไร
มันเล่นไม่ได้เหรอ
จะรู้ได้ไงว่าฝั่งไหนคือฝั่งไหน
นั่นแหละงั้นกูล่าเข้าประกวดแล้วกัน
ไอ้ผมเข้าได้แล้ว
Server is full waiting for queue
ว้าวรอนานเลยดิ
วิ่งวิ่งกด
ใคร ครัวรันเนอร์เนี่ยครูรันเนอร์
ตาลัน
อ๋อเหรอ
เดินให้เขาไปบวกอ่ะ
เกิดกับใครดี
โอ้ย
กับเปาซ่าดีกว่าเนี่ยตามเปาซ่าไปแล้ว
อ้าว
ทนายนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ด้วย
ผมโดนยิงผมโดนยิง
ไม่เห็นเฮ้ยมีรถ
อยู่ข้างนอกน่าจะตึกอีกฝั่งหนึ่ง
เออ
รถไปแล้ว
ตัวผมอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้ยินเสียงคนวิ่ง
เดี๋ยวเห็น
ผมฮิวอยู่
มันกดไอ้ลูกกิ้งเมาส์อะลงอะแล้วมันจะ mark เป้าได้อะเนี่ยกดจุด
กดเมาส์กลาง
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ไม่ออกไม่เห็นเลย ตายแล้ว
เป็น sniper
ไม่เห็นด้วยที่ หายไป
แบบนี้ไม่มีที่ให้ยิงเลยอ่ะ
รถอยู่นี่รถอยู่นี่
ไอ้พวกเราปีนขึ้นยอดตึกเว้ยจะได้ยิงบ้องลงมาได้ปีนตึกกัน
อยู่คนนึงอะพี่มีตึกอยู่คนนึง
พี่ปีนขึ้นตึกไม่ได้พี่โดนยิงว่ะ
ขับรถอยู่
ไปยังวะ
เดี๋ยวมาขับรถดี
ขับรถอยู่ กดออกรถยังไงอะ
เดี๋ยว
F F ครับ
แคน ข้างผมเนี่ย
อะไรนะ
แคนข้างขับรถอยู่เนี่ย
F เหรอ
เออ
มีรถ
ว่างมากเลยตอนนี้
โอ้ยเหี้ยแม่งยิงไอ้สัส
มีรถมี
อ๋อ จีซัดโดนจีซัดยิง
โดนพระเจ้ายิงนะ อุ้ย มีในตึกพี่ในตึกคนนึง
ที่พยายามจะวิ่งขึ้นยอดตึก
นี่ไง
ไม่ได้
คือแล้วยิงสีเงินเหรอว่าไง
อะไร
ตัวไม่มีสี
มีสี
ก็คือตัวที่มันยิงใส่มึงอ่ะตัวนั้นมึงต้องยิงใส่มัน
เอาดี
เขียนอยู่ไงวะเนี่ย
หลบกันตรงนี้ก่อน
อุ้ย คุณบอสโดนสอยหัว
โอ้ยเหี้ยบอกว่ายิงบอลสวนกลับไป sniper ตาย
เอาต้องการความช่วยเหลือไหมผมจะได้ไป support ให้
ไอ้คุณแบ็คตามมานี่มาขึ้นบนดีกว่า คุณแบ็คมาขึ้นบนหาทางขึ้นตึก
ผมโดนหลัง
เราสามารถระเบิดรถถังได้ภายใน RPG ชุดเดียว
อยู่แล้ว
พยายามขึ้นดาดฟ้าตึกจะได้เอาบ้องยัดหน้ามันได้
แล้วเพื่อนมันยืนทำอะไรกันเนี่ยศัตรูมันอยู่แค่มุมตึกตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตึกอื่นชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนอย่าเพิ่งตายชุบก่อน
เดี๋ยวเยอะ
เต็มเลย
ขยายพันขยายพัน เอ้ยผมเกิดใหม่ผมเกิดใหม่
ตายแล้ว
คุณแบ็คอย่าเพิ่งตายเด็กขยายพันธุ์ก่อน
มา
อีบอสมีคนเข้าตึก
medic อยู่นายมันบอกว่าอยู่2 เมตรเนี่ย
มีคนเข้าตึกข้างล่างเข้าตึกข้างล่าง
หนักจังอะ
กระสุนมาให้
ตึกข้างล่างเหรอ
โยนกระสุนมาให้
หน่วยขาวกองไง
เกิดใหม่ดีกว่าตรง
โอ้ยเหี้ย sniper แม่งเยอะจัด
โห
แบ็คลอยช่วยกันสร้างเรือเอาชุบพี่ก่อน
ชุบไหมโอ้โห
เฮ้ยคุณแบ็คอย่าตายเดี๋ยว0,000
กำลังไหลกำลังไหล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมฮิวต่อให้
เอ้ยพอยซีมีคนยึดนะ
โอ้ยเหี้ยไหนวะเนี่ย
ที่เราโดนยึดธงเราโดนยึดธง
เดี๋ยวสร้างกำบังไว้ให้หมอบหมอบเอาหมอบ
เหี้ย sniper แม่งเยอะ
สลัดลงไปไหนไอ้
เอ้าผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้
นี่
มาสลัดรู้
มี snipe มี snipe เดี๋ยวผมจัดการให้
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ไอ้วะ
อยู่บนยอดตึกกันหมดเลย
กูล่าแอบฟังฝั่งนู้นตัว
ฮะไม่อยู่ไมกันอ่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
นี่เนี่ยสร้างที่กำบังขวางแม่งเลย
โอ๊คแล้วเราจะยิงเนี่ย
นี่เนี่ย
อ้าวผมไม่หัน
อยู่ที่พื้นตรงนั้นน่ะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
นี่กำลังเอาบาซูก้าสู้กับ sniper อยู่
มันฮิวมันกด3แล้วยังไงนะพี่
เราจะได้มีที่หมอบ
เอากดค้าง3อ่ะเห็นไหม
อุ้ยเอาเหี้ยเอาล่วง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 มาหนึ่ง
เราต้องลุกขึ้นไปยิงตรงช่องกันแล้ว
ล่วงล่วง
โอ้ยเชี่ย
เอาล่วง
นุก
เอา
ชุบผมหน่อย
ข้างบนหมดเลยมั้ย
ชุบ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 
อุ้ยรถระเบิด
จะประเคนป้องแม่ง
ไอ้เหี้ยมันมีขึ้นมาข้างบนแล้วมันขึ้นมาข้างบนแล้ว ไอ้ดอมพี่ดอม
ของตัวสูงเลย
เยี่ยม
ดึงหน่อยดึงหน่อยผมเป็นหมอ
ข้างหลังพี่เทคช่วยชุบ
ชุบเหรอ
ตายกันเต็มเลยกดสามกดสาม
โอ้ยเอาตาย
เออ
ไม่ตาย
เฮ้ยเราจะแบ่งหมู่ไปบ้างเปล่าไปอยู่กับกูล่าหน่อยไหมอีกหมู่หนึ่ง
โอ้ยเกือบตาย
เอ้ยมันอีกแล้วก็อีกแล้วก็จะจบอ่ะ
นี่ตรงที่ผม mark ตรงที่ผม mark
อีก
กูล่าว่าไงนะ
อีกนานแล้วของจะจบอ่ะปกติชอบเล่นรถไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวกูล่าจะโซโล่ใช่ไหม
ไอ้ปืน
แต่ว่ารออ่ะแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีรถมันไม่มีรถที่เล่นคนเดียวได้อะ
มาแล้ว
เหี้ย
เอาดิเอาดิปืนพก
หน้าค่อยแบ่งหมู่
เอาดิปืนพกสู้
เอ้ยก็ตอนนี้มันไม่มีรถไอ้นี่เลยว่ะ
มันปีนขึ้นมาตรงไหน
ไอ้นี่ไม่เกิดอะสไตเกอร์อ่ะ
ปืนพก
มันขึ้นมาจากไหนอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นคน
ใครมี snipe ส่องไปทางทิศที่ผม mark หน่อยเด็
ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยแม่งช้อปปิ้งเพลินมากเลยอะพวกแม่งช้อปปิ้งเพลินมากอะ
เราทำอะไรกัน
ไหนไหนไหน
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยข้างหลังข้างหลัง
อ๋อเห็นเห็น
กูจะโผล่ไปยิงบ้องยังโผล่ไปไม่ได้เลยแม่งเยอะจัด
ฝั่งเราพี่ฝั่งเราอันนั้นอันนั้นฝั่งเรานะ
ผมไม่ค่อยเด็กผมหัน
เฮีย
เอ้า
โอ้ยคุณบอส
เอ้ยมันอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยมันปีนขึ้นมาแล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้เลย
แล้ว
สองตัวสองตัวสองตัว
ไหนไหนไหน
พี่พี่นุ๊กอยู่
นี่ตรงมุมตึกนี่
โอ้เรียบร้อย
เออ
แตกหมู่
แตกหมู่ รีไหมหรือว่า
รีผมรีผมรี
แตกหมู่ ตายหมู่